กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมมีประเด็นอยากจะเสนอแนะนี้ครับถ้าหากว่าเราอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับจะยุบไม่ยุบเนี่ยนะฮะยกเลิกไม่ยกเลิกเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกท่านพูดถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นเป็นหลักนะครับแม้แต่ทางของอสปตก็สปตก็พูดถึงเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราไปดูเนื้อหา ที่เป็นรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยผมมองว่า ยังน้อยมากนะครับ ข้อมูลจากระบบสารสนเทศของวุฒิสภาบอกว่า มีคนแสดงความคิดเห็นแค่แปดสิบห้าคน ซึ่งน่าตกใจนะครับเรื่องอย่างแบบนี้ แต่ว่ามีคนแสดงความคิดเห็นแค่แปดสิบห้าคนแค่นั้นเองแล้วก็แปดสิบห้าคนนี้ถ้าหากว่าจะแยกประเภทสักนิดหนึ่งนะครับอายุช่วงระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปีนี่ประมาณสักสามสิบคนนะครับ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี ยี่สิบห้าคน และส่วนใหญ่ เป็นข้าราชการนะครับที่แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องที่น่า สนใจเป็นคำถามที่ก็ถามกันในกระบวนการความความคิดเห็นเนี่ยนะครับจะบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการยุบ คณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีเห็นด้วยแค่สี่สิบสี่คน ถามว่าเห็นว่าประชาชนมีส่วนร่วมหรือไม่ ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับ ถามว่า เหตุสมควร ให้ร่างพระราชบัญญัตินี้เป็นกฎหมายหรือไม่ ตอบว่าเห็นควรสี่สิบสามคน ไม่เห็นควรสี่สิบเอ็ดคนครับ ซึ่งดูข้อมูลจากตรงนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่าเรื่องใหญ่แบบนี้เอ๊ะทำไม กระบวนการรับฟังความคิดเห็น ถึงเน้นกลุ่มเป้าหมายที่น้อยมากนะครับทั้งที่ท่านบอกว่าผู้เกี่ยวข้องกับ การแสดงความคิดเห็นที่รับฟังมาก็มีทั้งสมช สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็มีห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้มีสอบตด้วยมีกอบนแล้วก็มีประชาชน แต่จำนวนที่มันน้อยอย่างนี้เนี่ยนะครับผมค่อนข้างมีความกังวลว่า ในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับผมอยากจะให้มีกลไกในการที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นให้มันเป็นปริมาณที่มากกว่านี้หน่อยนะครับ จำนวนแค่แปดสิบคนเนี่ยนะครับแค่หลักสิบนะครับไม่ถึงหลักร้อยในขณะที่ประชาชนห้าชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่สิบเก้าคนหรือหกสิบคนเนี่ยนะครับทำไมมันน้อยเหลือเกินนะครับอันนี้ก็เป็นฝากเป็นประเด็นครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านผู้แทนมี